มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายเผยหนุ่มกะลาพร้อมไกล่เกลี่ย จูน เครียดกระแสสังคมอาจบวชไม่สึก ถ้าเรื่องยังไม่จบ จากกรณีนักร้องดังฟ้องภรรยายักยอกเงิน หกสิบหก ล้าน ล่าสุดนะคะ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทนายเดชา กิติวิทยานันท์ ทนายความของนายนพสินแสงสุวรรณหรือว่าหนุ่มกะลาเปิดเผยถึงกรณีการให้สัมภาษณ์ของจูนเพ็ญชุลี ที่เกี่ยวกับประเด็นคำเบิกความต่อศาลที่เคยฟ้องดำเนินคดีมือที่สามก่อนหน้านี้ว่าหนุ่มกะลามีรายได้ปีละ สามสิบ ล้าน แต่ในงบการเงินนำมาแสดงนั้นมีรายได้เพียง สิบสี่ ล้าน เป็นการเบิกความเท็จหรือไม่ ทนายเดชากล่าวว่ากรณีดังกล่าวทำให้ตนตั้งคำถามว่าเหตุใด จึงมีการเบิกความในเรื่องของจำนวนเงินที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะ อาจเป็นเพราะความเข้าใจผิดหรือว่าทนายความให้ข้อมูลผิดหรือไม่ เนื่องจากตัวเลขดังกล่าวมีผลต่อการเรียกค่าทดแทนในคดีชู้สาว ส่วนกรณีที่คุณจูนระบุว่าการเบิกความต่อศาลจำนวน สามสิบ ล้านบาทนั้นเป็นเพียงตัวเลขกลมๆ ซึ่งการเบิกความต่อศาลไม่สามารถเบิกความแบบบ้าน้ำลายได้ เพราะต้องมีตัวเลขที่ชัดเจนและเรื่องที่ไม่เป็นความจริงไม่สามารถเบิกความต่อศาลได้ ทนายนักร้องดังกล่าวนะคะ พูดอีกว่าการที่ตนออกมาพูดนั้นไม่คิดว่าจะกระทบกับปัญหาครอบครัวของลูกความ เพราะเขามีปัญหากันมานานแล้ว เนื่องจากทั้งคู่ไม่ได้คุยกัน เพียงแต่คุยรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเท่านั้น แต่อยากจะฝากถึงคุณจูนว่าอย่าเอาลูกมาโลกโซเชียล หากรักเด็กจริง เพราะมีพรบคุ้มครองเด็กมาตรา ยี่สิบเจ็ด อยู่ ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ผู้สื่อข่าวถามว่าเรื่องนี้จะจบหรือว่าสามารถพูดคุยกันได้หรือไม่ ทนายเดชาระบุว่าสามารถไกล่เกลี่ยกันได้ แต่อยากขอให้คุณจูนหยุดให้สัมภาษณ์กับสื่อหรือออกรายการต่างๆ เพราะปัญหาภายในครอบครัวไม่ควรนำเสนอต่อสาธารณะ อีกทั้งหนุ่มกะลาถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะ ซึ่งกระทบต่อชื่อเสียงและการรับงานเป็นอย่างมาก และคดีนอกใจก็จบไปนานแล้ว ทั้งนี้หากอยากพูดคุยหรือว่าไกล่เกลี่ยก็สามารถเดินทางมาหาตนเองได้ยินดีและพร้อม แต่หากยังไม่หยุดก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย เพราะว่าทางหนุ่มกะลาก็มีอาการเครียดทุกวัน จากกระแสสังคมและเขาเองก็ไม่ได้ต้องการดำเนินคดีคุณจูนจนถึงขั้นต้องติดคุกติดตาราง ซึ่งเงื่อนไขก็คือทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินแบ่งกันคนละครึ่ง โดยในวันที่ สิบห้า มิถุนายนทางหนุ่มกะลาจะเข้าพิธีอุปสมบทจนกว่าเรื่องจะจบ หากเรื่องยังไม่จบอาจจะบวชไม่สึก ส่วนบ้านก็ปล่อยให้ยึดไปไม่มีเงินผ่อนแล้ว ซึ่งนักข่าวถามต่อว่าแบบนี้ไม่เรียกว่าบวชหนีเหรอ อาจจะคิดได้ว่าเป็นการบวชหนีหนี้ก็ได้ บวชเป็นพระอยู่ก็รับงานไม่ได้ ร้องเพลงไม่ได้ ทนายเผยหนุ่มกะลาพร้อมไกล่เกลี่ยจูน เครียดกระแสสังคมอาจบวชไม่สึก ถ้าเรื่องไม่จบ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ